เราคุยกันแล้วเนาะว่าไม่ต้องดูดวงก็ได้จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเรารู้จักตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรลึกๆอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องพึ่งใครเลยเราสามารถถามตัวเองได้
อือหือ body มันคือความเป็นแบบปัจจุบันอะความเป็น here and now จริงๆอะนั่นแหละค่ะอันนี้คือ key สำคัญเลย ซึ่งเราก็สามารถใช้แบบขอใช้คำว่าการ meditate เนาะการแบบ meditation เนี่ยแหละค่ะมาช่วยได้นะคะแต่ถามว่าแบบ meditation เนาะภาษาไทยก็คือการนั่งสมาธิอะทำยังไงให้เราแบบมันไม่ใช่การนั่งหลับตาแล้วก็หลับไปอะแต่ทำไงให้มันได้ประโยชน์จริงๆหรือทำไงให้เคลียร์ท้องฟ้าเคลียร์เมฆหมอกเคลียร์ความคิดและกลับมา
ค่ะ
connect กับเสียงด้านในหรือ inner voice ของเราได้จริงๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะและ episode นี้ก็ยังอยู่กับน้องเมย์ The Calling เพราะเราติดใจเขาจาก episode ที่แล้วยังไม่ให้กลับบ้านนะคะให้น้องเมย์แนะนำตัวอีกรอบดีกว่าว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรบ้างเผื่อใครยังไม่ได้ดู episode ที่แล้ว
อือหือค่ะก็ชื่อเมย์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเป็น counselor ด้วยนะคะเนาะผ่านการอ่าน birth chart ค่ะแผนที่ดวงดาวชีวิตนะคะเนาะจากเพจ The Calling underscore astrology ค่ะก็สามารถติดตามได้จากทาง Facebook แล้วก็ IG ค่ะ
ใครสงสัยว่า birth chart คืออะไรนะคะแนะนำอย่างมากให้กลับไปดู episode ที่แล้วเพราะมันจะว่าเป็นโหราศาสตร์การดูดวงมันก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบการมีที่ปรึกษาถ้าเกิดใครยังหลงทางอยู่ว่าเราทำงานอะไรดีทำไมอายุเท่านี้ฉันยังไม่รู้ตัวเลยว่าฉันชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็น้องเมย์ช่วยได้นะคะ
อือหือ อือหือ
แต่ keyword จาก episode ที่แล้วที่เมย์ชอบมากๆแล้วเราก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือเราอยากช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถ
อือหือ
connect หรือว่าฟังเสียงด้านในของตัวเองให้มากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันแล้วเนาะว่าไม่ต้องดูดวงก็ได้จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเรารู้จักตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรลึกๆอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องพึ่งใครเลยเราสามารถถามตัวเองได้
อือหือ
แต่ปัญหาก็คือคนสมัยเนี้ยมีเสียงรอบข้างเยอะมากเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่เงียบๆกับตัวเองเลยเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างในของตัวเอง
อืม อือหือ อืมถูกต้องค่ะ
เสียงที่ว่านี้ก็คืออะไรก็
<laughs>
literally เลยก็คือแบบเสียงเพลงหูเราเงียบไม่ได้เลยเนาะต้องเปิดเพลงตลอดเวลาต้องเปิดพอดแคสต์
อืม อืม
ต้องดู Netflix ต้องดู YouTube ไม่งั้นก็ต้องถ่าย
อืม
IG คือมันไม่ปล่อยให้ใจเราว่างถูกไหมคะ
อืมใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งเราปล่อยให้ใจเราว่างแล้วแต่เราก็ยังไม่เคยหยุดคิดเลยจริงๆนะเหมือนว่าชีวิตนี้เรามาอยู่ที่แบบขอใช้คำว่าอยู่ที่ head ตลอดเลยอะก็คือเราคิดเสมอมันเหมือนแบบว่าถ้าเรามองชีวิตเนาะแบบท้องฟ้าอะค่ะเต็มไปด้วยเมฆตลอดเวลาเลยเมฆก็คือเหมือนก้อนความคิดของเราเราไม่เคยเห็นท้องฟ้าวันที่มันไม่มีเมฆหมอกเลยอะเนาะแล้วเราจะเห็นท้องฟ้าวันที่ไม่มีเมฆหมอกได้ยังไงอะวันที่ท้องฟ้าแบบแจ่มใสอะเมื่อวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสแหละเมื่อนั้นแหละเราจะเกิด ได้ยินหรือเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนภายในของเราจริงๆอา
แต่มันก็ยากนะเนี่ยเพราะขนาดที่แม่เคยไปวิปัสสนา10 วันใช่ไหมคะกว่ามันจะเงียบได้จริงๆอ่ะวันที่ 7ที่8ที่9กว่ามันจะออกแล้วอ่ะแล้วจะมีสักกี่คนที่มีโอกาสได้ไปนั่งวิปัสสนาแบบนั้น
<laughs> อืม อืม อือหืออืม อืม
เราก็เลยคุยกันว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมที่จะให้เขาแบบได้ก้าวเข้าไปสู่โลกภายในสักนิดนึงจริงการทำ
อืม อืม
guided meditation ก็คือเป็นอะไรที่ช่วยได้เป็นการก้าวแรกที่น่าจะแบบไม่ยากจนเกินไปเนาะ
อืม ใช่ค่ะถูกต้องเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะเนาะเมย์ขอใช้ว่าวันแบบที่พี่เมย์บอกเลยว่าหัวเราเนี่ยคิดอยู่ตลอดเราไม่สามารถเข้าสู่โลกของความเงียบของตัวเองได้
ค่ะ
แต่โจทย์ที่สำคัญก็คือเราเคยกลับมา connect ที่ body ไหมอะ body ของเราเราเคยมา connect กับมันไหมมันไม่ใช่การที่แบบเราออกกำลังกายแล้วเราก็ฟังเพลงแล้วเราคิดไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันคือการที่เราแบบเอา awareness เนาะหรือเอาจิตเอาจุดโฟกัสอะค่ะมาดูร่างกายมาเห็นการเคลื่อนไหวมาสัมผัสว่าร้อนหนาวเย็นรู้สึกยังไงอะ
อืม
เนาะกลับมาอยู่กับขอใช้คำว่า body มันคือความเป็นแบบปัจจุบันอะความเป็น here and now จริงๆอะ
อืม อ
นั่นแหละค่ะอันืนี้คือ
ม
key สำคัญเลย ซึ่งเราก็สามารถใช้แบบขอใช้คำว่าการ meditate เนาะการแบบ meditation เนี่ยแหละค่ะมาช่วยได้นะคะแต่ถามว่าแบบ
อืม
meditation เนาะภาษาไทยก็คือการนั่งสมาธิอะทำยังไงให้เราแบบมันไม่ใช่การนั่งหลับตาแล้วก็หลับไปอะ
ไม่หลับสิเราต้องไม่หลับ
ใช่ไหมคะมันไม่ใช่หลับไปอย่างนั้นแต่ทำไงให้มันได้ประโยชน์จริงๆหรือทำไงให้
เออ ค่ะ
เคลียร์ท้องฟ้าเคลียร์เมฆหมอกเคลียร์ความคิดและกลับมา connect กับเสียงด้านในหรือ inner voice ของเราได้จริงๆนั่นแหละ
อืม ดีจังเลยอ่ะจริงๆมันก็คือหลักการเดียวกับตอนนั้นที่ให้ไปโกเอนก้าเลยนะ
อือหือ
ที่เขาให้เรานั่ง10วันเนี่ยจริงๆก็คือนั่งดู body sensation
อืม
หรือดูว่าร่างกายเรามีความรู้สึกอะไร
อืม
แบบนี้เลยแต่จริงๆอันนั้นก็คือเป็นหนึ่งวิธี
อือหือ
การเล่นโยคะถ้าเราเล่นด้วย body awareness จริงๆว่าเรากำลังขยับอยู่มือเราโดน
อือหือ
mat มีความรู้สึกยังไง
อืม
มีความตึงเครียดตรงไหนมันก็คือหลักการเดียวกัน
อือหือ ใช่ค่ะถูกต้องหรือแม้กระทั่งนะคะเรากินข้าวเราอาบน้ำเราใช้ชีวิตพื้นฐานอะมันก็คือการทำ
เออจริง อืม
meditation
จริงๆก็เหมือนการเดินจงกรมที่เขาให้ค่อยๆเดินเพราะเขาอยากให้เรามี
ใช่ค่ะ
awareness กับทุกย่างก้าวจริงๆไม่ต้องไปแคมป์ไหนเลยก็ได้ทำได้ที่บ้าน
อือหือ ใช่แล้วถูกต้อง ใช่ค่ะทำได้ทุกวินาที
แล้วพอเราทำอย่างนั้นบ่อยๆอย่างต่อเนื่อง
อือหือ
เราจะเริ่มเงียบใช่ไหมคะเมฆหมอกเราจะเริ่มคลาย
เริ่มเคลียร์นะคะท้องฟ้าเราจะสดใสขึ้น
อืม
แล้ววันที่ท้องฟ้าสดใสเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนรวมถึงได้ยินอะไรบางอย่างที่มันไม่มีคลื่นมากวนนะคะ
เหมือนเวลาเราตัดสินใจอะไรไม่ได้อะจริงๆลึกๆเรารู้
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะ decision ใหญ่ๆทำงานไหนลาออกจากงานดีหรือไม่หรือแค่วันนี้จะกินอะไรดี
อือหือ อืม อือหือ
เออแค่เนี้ยมันบอกเราได้หมดเลยเนอะร่างกายเรา
ใช่ค่ะ เรารู้ถูกต้องค่ะที่จริงขอกล้าบอกเลยนะคะว่าแบบชีวิตนี้ไม่ต้องดูดวงก็ได้ไม่ต้องไปดูไพ่ก็ได้นะคะหรือไม่ต้องดูอะไรที่เป็นของนอกกายเราเลยแต่โจทย์ที่สำคัญคือทำไมของพวกนั้นถึงมีประโยชน์เพราะว่ามันช่วยสะท้อนอะไรบางอย่างช่วยสะท้อนจิตใต้สำนึกหรือช่วยสะท้อน plan อะไรบางอย่างซึ่งถามว่า plan พวกนี้เนาะเหมือน cosmic plan เนาะ plan ของ universe อะไรพวกนี้นะคะถามว่าด้านในเรารู้ไหมด้านในเรารู้นะ guidance ด้านในของเราหรือว่าครูผู้รู้หรือแม้กระทั่งตัวตนด้านในของเราอะเรารู้ค่ะเรารู้อยู่แล้วสมมติว่าแบบคนที่มาดูแผนที่ดวงดาวหรืออะไรพวกนี้บางคนเขาก็มาเขาก็รู้แล้วแหละว่าแบบตอนนี้เป็นช่วงที่ยากเป็นช่วงที่แบบตัวตนเก่าเขาต้องตายไปแล้วแล้วเขาก็ต้องเกิดใหม่หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่โดนกระเทาะแล้วอะที่เขาต้องไปเวอื่นแล้วแต่เขาแค่ต้องการการ
อืม อืม
confirm เฉยๆ
อื
แต่ด้านในเขารู้แล้ว
ม จริงๆการเกิดและดับมันไม่ใช่แค่เราเกิดแล้วตายตายแบบตายสิ้นลมหายใจใช่ไหมคะมันก็คือจิตวิญญาณเราอย่างนี้เหรอ
อือหือ ต้อง คือต้องใช้คำว่าอย่างเอางี้ดีกว่าเหมือนเราทำงานงานหนึ่งมา7
ค่ะ
ปีแล้ว
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าแบบทำไมปีที่7เราแบบไม่ได้มีความสุขแล้วอ่ะฉันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะฉันอยากเปลี่ยนงานแล้วฉันอยากเลิกแล้วแล้วมันก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นมา
อืมอืมอืม อืม
ที่เรารู้แล้วว่าอันใหม่อ่ะใช่มันเราทำมีความสุขมันเป็นเส้นทางใหม่แล้วในชีวิตอ่ะด้านในเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเปลี่ยนอันนั้นให้มีความสุข ซึ่งเรารู้แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเรามาดูดวงดูไพ่ดูอะไรพวกในเชิงเนี้ยค่ะมันก็แค่เป็นเหมือนตัว confirm แหละว่ามันก็เห็นแล้วแหละว่ามันถึงจุดเปลี่ยนมันถึงช่วงชีวิตที่เราต้อง next step ถัดไปแล้วก็แค่วางของเก่าเท่านั้นเอง
ก็คือจริงๆเรารู้จากภายในแต่ยิ่งเมฆเราน้อยเท่าไหร่เราก็จะยิ่งกล้าตัดสินใจหรือมั่นใจในเสียงนั้นมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ดูเป็นเครื่องมือที่ดีมากแล้ววันนี้ที่เราคุยกันว่าหนึ่งในวิธีที่นอกจากจะมีสติกับทุกย่างก้าวแล้ว Guided Meditation ก็เป็นอะไรที่เริ่มได้
ถูกต้องนะคะ
Guided Meditation หาได้จากไหนบ้างคะเนี่ย
ก็ที่จริงนะคะ Guided Meditation เนี่ยมีเยอะมากเลยเปิดตาม YouTube ได้เลย
ต้อง search ว่าอะไรดีคะ
นะคะ ก็คือ Guided Meditation
ต้องมี Guided Meditation for
มีเยอะมากเลยค่ะแบบ meditation for reconnect with self reconnect with ancestor reconnect with nature มีทุกๆการ
อ๋อ
reconnect เลยแต่ขึ้นอยู่กับว่ามันเราอยากจะไปแท็บในเรื่องอะไร
เดี๋ยวเราลอง search แปะไว้ให้ข้างล่างก็ได้ ทำการบ้านให้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนงงไม่รู้จะเอาอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมา connect กับตัวตนด้านในของเรา
เย้น้องเมย์พร้อมแล้ว
เย้ ได้เลยค่ะ
เอาสั้นๆ 5 นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะใช่แล้วเป็น
เราต้องทำอะไรบ้าง
นะคะก็เดี๋ยวจะมานั่งสบายๆเนาะนะคะอาจจะเป็นนั่งบนเก้าอี้หรือนั่งบน เบาะอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะก็ นะคะปรับท่าทางให้ สบายๆนะคะเนาะแล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็อยากชวนทุกคนนะคะค่อยๆหลับตาลง เอาความสนใจของเรานะคะเนาะมาอยู่ที่ ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ถ้าวันนี้เรามีความคิดอะไรที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่อยๆวางความคิดนั้นลง แล้วก็ค่อยๆเอาความสนใจทั้งหมด วางที่ฝ่าเท้าของเรา ค่อยๆรู้สึกค่ะว่าเรารู้สึกยังไง รู้สึกร้อน รู้สึกเย็น รู้สึกแข็ง หลังจากนั้น ค่อยๆเคลื่อนความรู้สึก มาที่ท้อง สังเกตการเคลื่อนไหวของท้อง ค่อยๆรู้สึกค่ะ รู้สึกความแน่นรู้สึกความผ่อนคลายกลับมาเช็คความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกอะไร หลังจากนั้นค่อยๆเอามือ ข้างใดก็ได้ เอามาวางที่ท้อง เราลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สังเกตการยุบพองของท้อง เห็นการเคลื่อน การยุบ หลังจากนั้น เราค่อยๆเคลื่อนฝ่ามือ มาไว้ที่หน้าอกของเรา เราค่อยๆเอามือนะคะเนาะมาแตะหน้าอกเนาะนะคะ ให้มองว่าเราเหมือนกำลังคุยกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กน้อยภายในของเรา ค่อยๆแตะเขาเบาๆ ค่อยๆลูบเขาเบาๆ ให้รู้สึกว่า เขาคนนี้เด็กน้อยคนนี้เป็นส่วนหนึ่งในตัวของเราเนี่ยแหละ ค่อยๆแตะเขาลูบเขาอย่างอ่อนโยน หลังจากนั้นเราจะชวน หายใจเข้าพร้อมกัน 3 ครั้งนะคะ ซึ่งการหายใจครั้งนี้ให้เราเอาความสนใจทั้งหมดเนาะนะคะไปอยู่ที่ปลายจมูกของเรา ถ้าวันนี้เรามีความคิดอะไรอยู่นะคะค่อยๆวางความคิดลง แล้วก็ให้ความสนใจเนาะก็คือเอาจุดโฟกัสนะคะ มาไว้ที่ปลายจมูกของเรา เราจะเป็นการหายใจเข้าพร้อมกัน 3 ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หลังจากนั้นนะคะเนาะค่อยๆเอาฝ่ามือนะคะ ลงมาวางที่ตักของเราเนาะนะคะ เปิดฝ่ามือขึ้น ลองกำฝ่ามือดูค่ะ นะคะ กำฝ่ามือลองขยำฝ่ามือดูเนาะนะคะ เอาความรู้สึกทั้งหมดนะคะเนาะลงมาที่ฝ่ามือ ตอนนี้เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกเมื่อย รู้สึกเย็น เรารู้สึกอะไร เราเช็คความรู้สึกกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเนาะ แผ่ฝ่ามือขึ้นมาเนาะนะคะ แผ่ฝ่ามือออกมาเนาะ ตัวตั้งตรงนะคะ หลังจากนั้น ให้เรา ค่อยๆเอาความสนใจของเรานะคะ มาอยู่ที่ฝ่ามือทั้งหมดเนาะ หลังจากนี้ ให้เราเคลื่อนความสนใจทั้งหมด มาอยู่ที่ปลายจมูกของเรา เราจะค่อยๆเฝ้าสังเกต ลมเบาๆ ลมหายใจของเรา ที่ไหลเข้ามาในจมูกของเรา แค่เฝ้าสังเกตค่ะ ไม่ต้องบังคับอะไรเขา ถ้าเขาจะหายใจ เข้าหายใจออก ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ หลังจากนี้ ให้เอามือทั้งสองข้างมาวางที่หน้าอกของเรา หลังจากนี้นะคะ เราจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เป็นคำพูดดีๆ ที่เราอยากจะบอกกับตัวของเราด้านใน ตัวตนด้านในของเรา ตัวตนด้านใน เด็กน้อยภายใน หรือเพื่อนที่แท้จริงของเรา อยู่ในตัวของเราแล้ว เขาอยู่กับเรามาตลอด หลังจากนี้ขอให้คำเหล่านี้ เป็นคำที่ช่วยให้เราได้คอนเน็กกับจิตใต้สำนึกของเราด้านใน ให้เสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่แทนจิตใต้สำนึกของเรา เราจะบอกกับตัวตนด้านในของเราว่า ฉันขอบคุณ ฉันขอบคุณร่างกายร่างนี้ ขอบคุณตัวตนด้านในของฉัน ขอบคุณตัวของฉัน ขอบคุณ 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 ให้เรานำความรู้สึกขอบคุณทั้งหมด ความรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งในตัวของเราด้านใน ในตัวตนของเราที่แท้จริง ให้ความรู้สึกนี้มันอยู่ในใจของเรา คำถัดไปนะคะ ฉันรักเธอ ความรักนี้คือความรักที่มีต่อตัวเราด้านใน ความรักนี้เป็นความรักที่เราจะมอบให้กับเด็กน้อยในตัวของเรา ฉันรักเธอ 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 เรากำลังโอบรับความรักอันบริสุทธิ์ที่มาจากตัวของเรา แล้วหลังจากนี้เราจะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกัน3ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หลังจากนั้น ค่อยๆเปิดตาขึ้นนะคะ
ดีจังเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เหมือนได้ recharge
อือหือ
โอ้ยก็หวังว่าใครที่ฟังอยู่จะลองไปทำตามจริงๆนะวันไหนเหนื่อยๆก็มาทำอย่างนี้ไหมว่ามันได้
เนาะ อือหือ
recharge มากๆเลย
อือหือ
แต่ถ้าเกิดเราทำต่อไปเรื่อยๆทุกวันเนาะเสียงเราจะ
ชัดเจนขึ้นใช่ค่ะโจทย์ที่สำคัญก็แค่กลับมาออกมาจากความคิดเนาะแล้วเราก็กลับมาที่การแบบ body awareness ก็คือการรู้เนื้อรู้ตัวเท่านั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดเราถูกวางลงเมื่อนั้นแหละเสียงด้านในที่เป็นเสียงเด็กน้อยด้านในเนาะคำตอบที่แท้จริงของเราเนี่ยมันจะผุดขึ้นมา เย่
เย้โอเค ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์มาก ๆ นะคะ อย่าลืมไปติดตามน้องเมย์ได้ทาง the calling underscore astrology ทั้งทาง
Astrology ค่ะ
IG แล้วก็ Facebook เลยค่ะ ก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนๆเนาะยิ่งทุกคนรู้จักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่แล้วว่าโลกนี้มันจะยิ่งน่าอยู่มากขึ้นเท่านั้นเนาะทุกคนจะมีความสามารถมีพลังวิเศษในตัวเอง
อือหือ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ
ได้เลย ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ